เด็กเป็นนะ จังหวะนี้ครับโอ้โห เต้นอย่างมันเลยนะโอ้โห
น้องดูนะน้อง น้องหันกล้องไป
โอเค หันแล้ว เขาวิ่งมาแล้ว โอ้โห
น้องน้องดับเลย
โอ้โห โอ้โห
น้องดับ
เต้นครับเต้นได้ไหมครับเต้นได้ไหมครับเต้นเต้นท่าแปลกๆ
น้องหันไปดูนู้น
เพลงดับแล้วครับโอ้โห เอาเพลงปาสุรินทร์ไหมครับ เอาเพลงอื่นบ้าง
โน้โทรแชทแบ่งเราเลย
โอ้โห โอเค
ตั้ง
ขออนุญาตชาร์จกล้องนะ
น้องดู
เอาเริ่มได้
หนึ่งสองสาม เออ
โถ
ตีลังกา
เต้นเต้นหนังตาหวานดิ
น้องเสียงเหมือนอาบน้ำอยู่นะ
อ่า อืม